รับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับผมพิธาลิมเจริญรัตว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยวันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสารไปรยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนที่ทําข่าวอยู่ที่พักก้าวไกลนะวันนี้ครับเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนงผ่านกูหาการเลือกตั้งนะครับ ให้พรรคเก้าวไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นผมขอประกาศในที่นี้ครับว่าพรรคเก้าไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับนี่คือการน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนพลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิม ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับและผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับพร้อมที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นในอนาคตตอนนี้เราพร้อมครับที่จะเคารพแล้วก็ให้เกียรติต่อยอดจากการต่อสู้ทุกฝ่ายที่ผ่านมาเพื่อประชาธิปไตย แลในขณะเดียวกันเราก็พร้อมครับที่จะคืนศรัทธาให้กับระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาสร้างความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพให้กับระบบการเมืองไทยและผู้แทนราษฎรทุกคนผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับหพักด้วยกันมีทั้งที่ผมติดต่อไปและทาง ค่ายนำของฝาดพักเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพักเก้าไกลนะครับมีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแพทองทานชินวัตรนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับเธอกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางหาเสียงนะครับถึงแม้ว่าจะต้องมีบทบาทความเป็นแม่แต่เธอก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมและไร้ที่ตินะครับแล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพักเพื่อไทย ในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยและพักร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับห้าพักที่ได้พูดถึงก็จะมีก้าวไกลครับเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยและเสรีรวมไทยณปัจจุบันนะครับถ้ารวมกันตอนนี้ก็308เสียงนะครับกำลังติดต่อไปยังพักเป็นธรรมอีกหนึ่งพักนะครับก็จะรวมไปทั้งหมด 309เสียงซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วครับในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากนะครับถือว่าเป็นการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัตินะครับแล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูก,การตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นที่แน่แท้แล้ว ต่อไปครับการทํางานของเราคงจะมีอยู่2-3ส,ส,ส่วนด้วยกันอันที่1ก็คือการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลน,นะครับพักเก้าไกลก็จะนํำรถแมพที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะคุยกับพักร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเก่าเผชิญปัญหาใหม่แล้วก็พร้อมที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับทำประชามติให้มีสสรแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจซึ่งเป็นเรื่องสําคัญในเรื่องปากท้องในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้กับเศรษฐกิจด้วยและลดความเหลื่อมล้ําไปในทีเดียวกันโดยที่ภาษาต่างประเทศใช้คําว่า inclusive growth นะครับในขณะเดียวกันครับผมพร้อมที่จะตั้งทีมงานนะครับในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลซึ่งเป็นสิ่งสําคัญที่จะต้องมีคณะทํางานตรงนี้ร่วมกับทุกพักนะครับในการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอนํานาจเปลี่ยนผ่านรัฐบาล อย่างมีรูปธรรมและมีประสิทธิภาพนะครับก็จะมีการเดินสายพบกับพี่น้องประชาชนนะครับภาคประชาสังคมพี่น้องข้าราชการแล้วก็ผู้นำภาคธุรกิจและทุกภาคส่วนนะครับเป็นส่วนที่จะดำเนินการต่อจากตรงต่อจากนี้นะครับในช่วงที่มีการเจราจากับทางรัฐบาลด้วยและสุดท้ายครับก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำความเข้าใจกับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจในนโยบายของพรรคก้าวไกล หรือคนที่เห็นต่างนะครับเพื่อที่จะให้ผลของการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นฉันทามติที่มาจากพี่น้องประชาชนและพวกเราน้อมรับนะครับและสามารถที่จะทํางานร่วมกับทุกภาคส่วนได้นะครับ mm hmm. เพื่อให้เห็นผลดีของความตั้งใจในการทํางานของพรรคก้าวไกลและพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับสู่ความเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพที่มีอุดมการณ์และก็เป็นสิ่งที่พวกเราทวินหาทุกคนนะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นคีย์ มสเซจนะครับสาระสำคัญในการถแถลงข่าวครั้งนี้นะครับพอเสร็จจากที่นี่ก็จะมีการประชุมกรกบขพักตอนบ่ายนี้นะครับแล้วก็จะมีการเดินทางไปขอบคุณพี่น้องประชาชนวันนี้ในกรุงเทพมหาคนครก่อนนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางทั่วทุกภูมิภาคนะครับในระหว่างนี้ก็จะรีบเร่งครับเพื่อที่จะตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ให้มีสุญญากาศทางการเมืองหรือว่าสุญญากาศทางเศรษฐกิจในช่วงที่ ยังรอเวลาอยู่ตรงนี้เพื่อให้ไม่มีความไม่แน่นอนไม่มี uncertainty แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงใดๆต่อ,อประเทศไทยก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมั่นใจในการทำงานของพรรคเก้าไกลครับเราจะทำงานอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็รวดเร็วเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนแน่นอนครับขอบคุณมากครับ